พาคุณผู้ชมไปดูคุณมะเดี่ยวพงศกรพาไปลงเรือปลาทูบางใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะเชิญค่ะ
ธรรมชาติ โกงซื้อปลาทูหน่อย
ได้เลยครับนะ
เข่งกี่บาท
บาทเดียวครับ
เอ้าซื้อเลยงั้น
ไม่ได้ครับต้องยังย้อนยุคไปสมัยเก่า
เอ้า กี่ปี
กี่ปีหกสิบปี
หกสิบปี
เรื่องราวของเรื่องเด็ดลุยเดี่ยววันนี้พามารู้จักชีวิตกงรงคนขับเรือปลาทูที่อายุมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงสามลำสุดท้ายในจังหวัดนนทบุรี
กงลำนี้ จะบรรทุกปลาทูไปกี่เข่งทั้งหมด
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมั่งร้อยฝ่ามั่งบางวันก็ไม่ถึงอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วเส้นทางที่จะไป
คลองบางใหญ่
คลองบางใหญ่
ขาประจำอยู่แถวนั้น
แต่ละวันที่เราไปไปขายเนี่ยเป็นขาประจำอยู่แล้วเขารอซื้อ
ครับ เขาก็รอครับ
เออ เราไปตั้งแต่กี่โมงสิบ
สิบโมงสิบโมงกว่านี่นี่จะสิบโมงแล้ว
อืม เออไปยาวถึงคลองบางใหญ่
เออ ไปยาวไปถึงคลองบางใหญ่แล้วไปเข้าคลองบางโหนหน่อยนึง
อ่า
ก็ประมาณบ่ายสองโมงกลับบ้าน
ที่นี่เรียกว่าบ้านปลาทูนะครับ ที่ทำปลาทูนึ่งส่งขายทั่วไปนะครับ เป็นต้นตำรับเกือบร้อยปี และโกงก็ลงมือทำให้ดูตั้งแต่ควักไส้ ใส่เข่งและนำไปนึ่งนะครับ โดยโกงบอกว่าวัยย่างเข้า เก้าสิบ แบบนี้อายุเป็นเพียงตัวเลข ลองจับเวลาควักไส้ปลาทูให้ดูครับ
นี่ไงแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยต้องงัดขึ้นมา
อืม ครับ
เนี่ยดึงข้างไปชิดชิดข้างหลังนี่เอาเอาสาธิตใหม่เออ
เอา นึกว่ามันไม่มีไส้ประตูนี้
เออ นี่ไงยังอยู่นี่อ่ะไส้มัน เนี่ยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ ออกมาเป็นพวงนี้นะ
ใช่
ส่วนไส้ปลาทูนั้นมีราคาคนขอซื้อแต่ไม่ขาย ผมบอกว่าให้เป็นอาหารปลาดีกว่า ถึงว่าทำไมหน้าบ้านปลาเยอะยิ่งกว่าหน้าวัดอีกครับ ขั้นต่อไปนะครับ เมื่อควักไส้เสร็จก็เอาปลาทูไปแช่น้ำเกลือประมาณ สิบห้า นาที เพื่อรักษาผิวปลาทูไม่ให้แตกนะครับ และนำไปนึ่งต่อครับ กงรงถึงแม้จะอายุมากนะครับ แต่ทำงานทุกวันสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นคนมีอารมณ์ขันมากๆครับ อารมณ์ขันแบบไหนนั่นเลยนะครับ ที่ตรงบอกว่าปลาทูนั้นพูดได้นะสิครับ
แล้ว
เออ
แล้วกงทำไมมาโดนลงเข่งเงี้ยครับ
เอออะไรนะอ๋อก็ก็อยากจะมีกำไรมั่งอยากจะหาเงินใช้มั่งก็ได้เอาเธอไปลงเข่งลงต้มดูเธอไปลงเข่งลงต้มดู
โอ้โห
ทำมานานแล้วมันชักเมื่อยไง
นี่เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังกง
เอาละฮะ ได้เวลาลงเรือขายปลาทู ดูลีลาอุ่นเครื่องกงสักก่อน น้ำกระจาย ก็ล่องเรือไปในคลองบางใหญ่ คลองบางโพ บางสโหนบางไทร บางโกรัด ก็ต้องบีบแตรตลอดเส้นทางแบบนี้แหละครับ เมื่อลูกค้าได้ยินก็รีบมารอที่ท่าหน้าบ้าน
ไม่ได้
เออนี่
เอาปะนี่เอาปะทีสิ นี่ปะทีนี่ปะทูอยู่นี่ เอาปะทูใช่ไหม ปะทีก็มีนี่ไง เออปะทีก็ได้สามตัวไง
ใหญ่หน่อย
เออปะทีก็ได้สามตัว
เข่งร้อย
หนึ่งร้อยโอเค
เอาได้
อ้าวไม่เป็นไรเอาไม่ได้เหรอไม่ได้
ผมจองไว้แล้ว
เอาจองแล้วเหรอ
ครับ
ทำที่บ้านอยู่แล้วอ๋อ
เอาตัวที่มันตายแล้วนะ เอาตัวที่ตายแล้ว
สำหรับลูกค้าของกงนะครับ ก็คือลูกค้าประจำเสมือนลูกๆหลานๆกงแล่นเรือขายเส้นนี้มาทั้งชีวิตนะครับ ส่วนรสชาติปลาทูนึ่งของกงนั้นผมชิมแล้ว รับประกันเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ